สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาพ้อกับมาดามคำนวณคือเก่าเนาะค่ะเนาะในทางช่อง YouTube มาดามจะมาวางแนวทางของลาวพัฒนา จะมาโค้งสุดท้ายของ 5 เซียนดังเนาะค่ะเนาะถ้าใครยังไม่ได้ติดตามชม ของลุงส่งเนาะค่ะ วันนี้เรามาติดตามชมไปด้วยกันเนาะค่ะ จะมี 5 เซียนดังๆเนาะค่ะ ที่เอามาฝาก FC ทางช่องเนาะเลขทุกตัวเอามาแค่เป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมสูงๆ เลขไม่มีใครรู้ว่าจะเข้าจะหลุดเด้อค่ะเด้อชอบก็จัดขัดก็ผ่านไปเนาะค่ะ กราบขอบคุณขอบคุณเซียนๆนะคะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเด้อค่ะเด้อแล้วก็กราบขอบคุณขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามชมทางช่องของมาดาม ไม่ว่าจะเป็น FC ใหม่ FC เก่าที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะค่ะเนาะกราบขอบคุณขอบคุณเป็นอย่างสูงเด้อค่ะเด้อไปเราไปดูตัวเลขแนวทางกันค่ะว่าจะถูกใจ FC ไหมเนาะค่ะเนาะ ด้านนี้ก็จะเป็นของลุงส่งนะคะ เป็นจังใดพ่อแม่พี่น้องได้ดูได้ชมไปแล้วเนาะเพราะว่าลงคลิปของลุงส่งไปแล้วเนาะวันเสาร์ที่ผ่านมานะคะ เพราะว่าวันศุกร์เข้าไปเต็มๆนะคะ55นะคะสองงวดติดแล้วเด้อของลุงส่ง งวดก่อนก็เข้าไป19นะคะ แล้วงวดที่ผ่านมาก็เข้า55นะคะ ไม่หลายหางไม่หลายตัวแค่สี่หางเน้นๆ รูดตัวเดียวแข็งๆเนาะค่ะเนาะวันนี้มาติดตามชมถ้าใครยังไม่ได้ชมของลุงส่งเนาะค่ะยังไงก็กราบขอบบุญขอบคุณลุงส่งเด้อที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะแล้วก็กราบขอบบุญขอบคุณ FC คนดีมีน้ำใจสำหรับของลุงส่งเนาะค่ะ ที่ให้มาเนาะอย่างคุณพี่การเนาะค่ะ ให้มาของลุงส่งแล้วก็ของคุณวิลินทิพย์เนาะค่ะ ของคุณวิลินทิพย์ให้ลุงส่ง200แล้วก็คุณพี่การให้ลุงส่ง200เนาะค่ะเนาะกราบขอบบุญขอบคุณเป็นอย่างสูงเด้อค่ะเด้ออ่ะวันนี้ถ้าใครจะตามของลุงส่งนะคะ ลุงส่งให้มา รูด8ตัวเดียวของลุงส่งเด้อค่ะ แล้วเลขหลัก0 3 4 5นะคะสองตัวสี่หางแน่นๆแข็งๆเนาะค่ะ บวกตัวกันอีกสองหางเด้อค่ะ อย่าลืมตัวกันนำเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ 2 ตัว 4 หางเน้นทุกหางนะคะ 80 38 48 58 นะคะ แล้วก็ตัวกัน 90 98 3 ตัว 4 หาง เน้นทุกหางเด้อค่ะ ยกเว้นตัวกันเนาะ ไม่เว้นเนาะ โอ้ บ่แน่น โอ้ บ่เน้นเนาะค่ะเนาะ <laughs> บ่แน่น เน้นทุกหางนะคะ เอาแคปหน้าจอพ่อแม่พี่น้อง 3 ตัวจะมี 380 38 938 เอาใหม่ เอาใหม่พ่อแม่พี่น้อง 380 938 248 358 นะคะ เอาแคปหน้าจอพ่อแม่พี่น้อง ถ้าใครแคปยังไม่ทันเนาะ เดี๋ยวมาดามอ่านให้อีกรอบนึงเนาะค่ะ ทันบ่พ่อแม่เนาะ น่าจะทันเนาะค่ะเนาะ 80 38 48 4 58 ตัวกัน 90 98 นะคะ 3 ตัว 4 หางแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของลุงส่ง อ่ะ แคปหน้าจอแล้วไปต่อเด้อค่ะ กราบขอบบุญขอบคุณลุงส่งที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะค่ะเนาะ กราบขอบบุญขอบคุณเป็นอย่างสูง แล้วก็กราบขอบบุญขอบคุณ FC ทุกท่าน ที่เข้ามาติดตามชมทางช่องของมาดาม ไม่ว่าจะเป็น FC ใหม่ FC เก่าเนาะค่ะ ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์เนาะค่ะเนาะ ของปู่ 07 เข้าไปแต่ตัวรูดกอดคอกันมาเนาะค่ะเนาะ ของปู่ 07 กอดคอกันมา งวดนี้จะเป็นยังไง ของปู่ 07 สังเกตเด้อค่ะ เพราะว่าเข้าบ่อย งวดนี้มีตัวเน้นด้วยนะ ปู่ 07 ให้มารูด 5 กับ 8 2 ตัว 9 หาง 45 48 43 95 98 93 05 08 03 ตัวเน้นตัวเจาะ 45 95 05 นะคะ อ่ะ แคปหน้าจอถ้าใครจะตามของปู่ 07 เนาะค่ะเนาะ ยังไงก็กราบขอบบุญขอบคุณปู่ 07 เด้อค่ะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะค่ะเนาะ กราบขอบบุญขอบคุณเป็นอย่างสูง อ่ะ ต่อไปเป็นของปู่โคราชเนาะค่ะเนาะ ของปู่โคราชเข้าไปตัวรูดนะคะ 5 นะคะ เข้าทั้งบนและล่าง วันนี้ปู่โคราชให้มา รูด1กับ2 2ตัว9หางมีตัวเน้นด้วยนะคะงวดนี้มีตัวเน้นให้นะคะ16 17 18 26 27 28 36 37 38ตัวเน้นตัวเจาะ26 27 28นะคะอ้าวแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของปู่โคราชเนาะยังไงก็กราบขอบบุญขอบคุณปู่โคราชเด้อค่ะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะ กราบขอบบุญขอบคุณเป็นอย่างสูงเด้อค่ะเด้อ ต่อไปเป็นของอปอยเปต แฟนคลับของอปอยเปตเตรียมตัวแคปหน้าจอนะคะที่ถามหาเนาะค่ะเนาะ ที่ถามหาว่าอปอยเปตมาหรือยังลงให้หรือยังมี FC โทรมานะเมื่อวานนะ โทรมาเอาเลขของอปอยเปตเนาะ ให้ไปแล้วเรียบร้อยนะคะฝันดีบ่เนาะผู้เอาไปแล้วเมื่อคืนนี้เนาะ คุณป่าโทรมาฝันดีบ่เนาะคันฝันดีก็บอกหมู่แหน่เด้อเอาของอปอยเปตไปเสี่ยงแล้วเนาะ วันนี้อปอยเปตให้มา ของอปอยเปตให้มาวันนี้รูด5กับ2นะคะ อ้าวงวดก่อนก็รูด5กับ2เด้อค่ะเข้าไปที่5ทั้งบนและล่างเนาะ แล้วงวดนี้รูด5กับ2อีกอ้าว จับตามองค่ะจับตามองอปอยเป็ดให้มา9หางนะคะแต่มีตัวเน้นตัวเจาะให้เด้อค่ะเด้อบ่ต้องเป็นห่วงเน้นแค่3หางเนาะค่ะเนาะเอาเตรียมตัวแคปหน้าจอ ของอปอยเป็ดให้มา6 1 6 5 6 2 2 1 2 2 2 5 4 1 4 5 4 2นะคะ3ตัว2 6 8 2 6 0 2 6 2 4ตัว3หาง6 2 6 8 5 2 6 0 2 2 0 6เด้อค่ะเด้ออ่ะแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของอปอยเป็ดแล้วก็กราบขอบบุญขอบคุณ FC คนดีมีน้ำใจสำหรับ ค่าน้ำชากาแฟของอปอยเป็ดเนาะค่ะเนาะ คุณวิ รินทิพย์เนาะค่ะให้อปอยเป็ด300 บาทเนาะค่ะเนาะกราบขอบบุญขอบคุณเป็นอย่างสูง แล้วก็คุณโกวิทให้200 บาทเนาะ ให้อปอยเป็ดกราบขอบบุญขอบคุณแทนอปอยเป็ดเด้อค่ะเด้ออ่ะ แคปหน้าจอพ่อแม่พี่น้องตัวเน้นตัวจอของอปอยเป็ด6 2 25 42 เด้อค่ะเด้อ ที่เน้นๆเนาะค่ะ 2 ตัว 3 ตัวเน้น 2 หาง 268 260 นะคะ 4 ตัวเน้นหางเดียว 5260 เด้อค่ะเด้ออ่ะแคปหน้าจอค่ะ ถ้าใครจะตามของอปอยเปตเนาะ ต่อไปเป็นของหลวงพี่แขก ของหลวงพี่แขก แฟนคลับหลวงพี่แขกเตรียมตัวแคปหน้าจอเด้อค่ะ ของหลวงพี่แขกไม่ผ่านเนาะ ต้องกราบขอโทษขออภัยแฟนคลับเด้อค่ะ งวดที่ผ่านมาเนาะ อ่ะ วันนี้ไปใหม่นะคะ แฟนคลับหลวงพี่แขกเตรียมตัวแคปหน้าจอ วันนี้หลวงพี่แขกให้มารูดบนล่าง 8 กับ 1 2 ตัว 6 หาง 18 10 17 07 07 87 08 นะคะ 3 ตัว 3 หางเน้นทุกตัวเด้อค่ะ 810 817 807 เด้อค่ะเด้อเอาแคปหน้าจอถ้าใครจะตามอปอยเปตเนาะ เอาแคปหน้าจอค่ะ ถ้าใครจะตามของหลวงพี่แขกเนาะ ตัวเน้นตัวเจาะ 18 10 17 นะคะ 07 ค่ะ เน้น 3 ตัว3 4 ชุดเนาะค่ะเนาะ 2 ตัว 3 ตัวเน้นทุกหางเด้อค่ะแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของหลวงพี่แขกเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเป็นของใคร เป็นของอ ยอดบุรีรัมย์เนาะค่ะเนาะ อยอดบุรีรัมย์ไม่ผ่านนะคะ อยอดให้มาแค่ 4 หางเด้อค่ะ เน้นๆเนาะ อย่าลืมว่าของอยอดเข้า 3 ตัวผ่านมาแล้วนะคะวันนี้ไปใหม่เด้อค่ะ วันนี้ไปใหม่เนาะ อยอดบุรีรัมย์ให้มาวันนี้รูดลาวพัฒนา 8 กับ 2 2 ตัว 6 หาง 2 ตัว 4 หาง 82 83 44 25 3 ตัว 3 หางเน้นทุกหางนะคะ 4 8 2 5 8 3 0 4 4 4 ตัว 2 หาง 40 44 94 82 นะคะเอาแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของอยอดบุรีรัมย์ตัวเน้นตัวเจาะ 82 83 นะคะ 3 ตัวเน้นทุกหางนะคะ 4 8 2 5 8 3 0 4 4 เด้อค่ะเด้ออ่ะแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของอยอดบุรีรัมย์ยังไงก็กราบขอบคุณอยอดบุรีรัมย์เนาะค่ะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะกราบขอบคุณเป็นอย่างสูง แล้วก็กราบขอบคุณ FC ทุกท่านเด้อค่ะ ที่เข้ามาติดตามชมทางช่องของมาดาม ไม่ว่าจะเป็น FC ใหม่ FC เก่าที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะกราบขอบบุญขอบคุณเป็นอย่างสูงวันนี้ขอให้ได้ไปลาวพัฒนา สู่ขู่สู่คนเด้อค่ะเด้อคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ